สวัสดีค่ะ คลิปนี้โออยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันค่ะ เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ สามารถเข้ามาใช้เครื่องออกกำลังกายได้ มีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เพราะสวนสาธารณะแห่งนี้อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ มองเห็นวิวสะพานพระรามเก้า อากาศริมน้ำเย็นสบาย มานั่งเล่นชมวิวริมแม่น้ำได้เลยค่ะ มีทางเดินออกกำลังกายหนึ่งรอบประมาณ แปดร้อยสี่สิบ เมตร บ้านไหนมีเด็กๆพามาเล่นเครื่องเล่นได้เลยค่ะ การเข้ามาใช้บริการในสวนก็มีกฎอยู่นะคะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามา ห้ามนำเครื่องเล่นที่มีล้อหรือจักรยานเข้ามายกเว้นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ห้า ขวบสามารถนำจักรยานเข้ามาเล่นได้ค่ะ สวนเปิดตั้งแต่ตีห้าปิดสามทุ่ม มีที่จอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ถ้าไม่ได้เอารถมาการเดินทางก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าสวนตั้งอยู่ติดริมถนนพระรามสามเลย เก็บบรรยากาศไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ หก รอบพระชนมพรรษา สวัสดีค่ะ